สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะล่าสุดนะฮะที่นาลุงพลตอนนี้นะฮะมีรถขนส่งน้ำดื่มนะฮะมาบริการนะถึงที่เลยนะฮะ
ไปทำมากว่าจะได้
โอ้นะ ไม่แน่ใจว่า เขาขายถังละกี่บาทนะฮะแล้วก็จะมี นะมีการมัดจำค่าถังอะไรยังไงไหมเนาะนะถ้าปกตินั้นนะฮะตามร้านค้าเขาจะมีค่ามัดจำถัง100 บาทนะเท่าที่พี่เสือเคยซื้อตอนสมัยอยู่บ้านเช่าเนาะนะครับ
เรียนนะผู้อื่นไหนนอกจากผมไหน เออ ครับรถผู้อื่นมาแอบแฝงเยอะไหน ทางผมไม่กิ๊กกิ๊กนะขนาด
โอ้แจ๋วเลย
ขณะลงไม่ก็มี
ผมบอกว่าแม่ทำเนี่ย
ผมชื่อมาละร้อยก็ได้ถัง
จ้า
รถผู้อื่นมาเปลี่ยนไปโอ้ยได้ถังกี่ได้
โอ้
มันไม่ได้เป็นห้องเลยค่ะ
ตายแล้ว
มันเป็นแค่เอา
มาซื้อเอาดินอยู่ดีบ่ครับจังไหน
พริกนะคะจะ
โอ้
น้ำดื่มซับ
เออซับปะน้อง
น้ำดื่มซับอนง
ตาดอกบัวเลยครับ
ตราดอกบัว
เวลาเราทำกับข้าวเนาะเราเห็นกับข้าวกับปลา
เอาไว้หุงข้าวทำกับข้าว
เอ็น
ต้มยำทำแกง
ได้หมดครับกินก็ได้
ถังนึงครับเอาไว้กิน
กิน ได้ทุกอย่าง
เดี๋ยว
ใส่แห้งดีจะได้มาส่งเร็ว
ครับ
ถังละจักบาทนี่
ๆสอง
โอ้ถูกตัว
แล้วก็คืนนะครับคืนสองมื้อ
เอามาก่อน10
ครับผม
เพิ่งจะขึ้นได้2 มื้อ
7 8 9เอา10
10 ถัง ถังละ12 บาท
120 บาท
แล้วมีค่ามัดจำถังบอก
บอครับบอต้องครับ
อ้าว
แต่ว่าหนึ่งอย่าทำให้ถังหาย
อ่า
สองอย่าเปลี่ยนกับคนอื่น
ครับ
อย่านอกใจพระท่านนะ
อย่านอกใจ
ห้ามนอกใจ
อย่านอกใจ
เอ
โอ้นะฮะอย่านอกใจ
ครับ เอาใจมัดจำเลย ถ้าหมดเร็วโทรเอาผมเลยนะเบอร์อยู่
เบอร์ข้างถังมี
น้ำดื่มถ้าบ่น้องบ่ครับอยู่บ่งั้นบ่นี่น้ำหมดอะไรมาส่งน้ำเนี่ยผมสิริ้วมา
อ๋อครับผม
มันก็บ่แน่เกิดแขกมาหลายอาจสิหมดเร็ว มันว่าบ่ได้ผมก็ต้องรีบมาส่ง
ครับ โอ้ดีเนาะไม่ต้องมีค่ามัดจำ
อยู่ไกลบ่ครับนี่
เนาะ
อยู่ไกลบ่
กี่กิโลอะ
มันก็
บ้านเผือเกาะ
ประชาสามัคคีหน้าดอกไม้นี่ดิ
โอเค
อันนี้ก็ห้วยน้ำเที่ยงสอนฤาษีกับแม่น
นะฮะนี่คนจ่ายตังค์เนี่ยหมวกแดงๆนี่
อ้าว
ครับ
นะฮะนี่ฮะ ลุงจิมจิมมี่เรื่องจริงนะฮะผู้ใหญ่ใจดี จ่ายค่าน้ำ10 ถังให้กับพวกเรานะครับ
คนอื่นนะครับ
ปกติแล้วเขาสิใส่มือละจักถัง
ก็บ่แน่ใจครับ
มีบ่นมีบ่นนะฮะ
ประมาณ3 มื้อนี่ สามมื้อ
เห็นหมดเร็วแล้วโทรเอาเด้อผมมา อย่าโทรเบอร์อื่นให้เบอร์โทรซับเอาลงเด้อถังรวม
ครับผมนะฮะมีเบอร์โทรอยู่ข้างถังแล้วนะฮะ
อยู่ข้างถัง
10 บาทต่อถังไม่ต้องมีค่ามัดจำเนาะนะครับ
ไปว่าแบบนั้นเสีย
ไม่ชัดอ่ะ
นะที่อื่นนั้นต้องมีค่ามัดจำเนาะนะทุกคนนะ100บ้าง นะบางที่ก็50-60อะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้นะเจ้านี้ไม่มีค่ามัดจำนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่ชัดเดี๋ยวผมโทรกลับ
ย้ายตู้ออก คือย้ายตู้ย้ายอะไร
อยู่หมู่บ้านประชาสามัคคีนะก็เลยไปอีก2หมู่บ้านเท่านั้นเองนะครับ
สปอนเซอร์นะครับ
อันนี้คือจะทำอะไรเอ่ย โอ้ จะมีการตำแตงเหรอ ป๊าด
เดี๋ยวเขาถาม ทำได้
ระวังนะฮะฝูงบินต่ำมานะฮะ
เอาฝูงบินต่ำมาเหรอ นี่ตำแตงก็เอารดน้ำไปแล้วนะคะรดน้ำไปแล้วนะคะ ตำแตงนะคะทีนี้
ไม่ตำข้างบนบ่
มันสนั่นหวั่นไหวมันสะเทือน เลื่อนลั่น
สะเทือนเลื่อนลั่นเลยตำข้างล่าง
ล้างแล้ว โอ้โหเธอก็จับให้ฉันบ้างดิ
มา อันนี้ได้แตงมาจากที่ใดครับ
ก็แกงก็เมื่อวันก่อนเขามาขายถูกมาก
เมื่อกี้นี่เพิ่งมาขายอันนี้ใหม่ๆเลยได้ยังไงนี่ อ๋อใหม่ๆอยู่นู่นนู่น
อันไหน
นี่แตงเพิ่งซื้อวันนี้เลย
ทำไม
เอาไว้ไหนอ่ะก็นึกว่าแยกวงกับไทยบ้านนอก
เยอะ
ทำไมไม่วางข้างบนนะคะ
มันเสียงดัง
นี่อันนี้มันเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้า
ใส่
นี่ดิ
ไปเก็บมาจากที่ใด
บอสเพิ่งเอามาขายนี่นะ
อ๋ออันนี้เพิ่งมาบอก
ใช่เพิ่งซื้อเมื่อเช้า
จะบาทอ่ะ
20 บาท
ไป
หลายเนาะ
มุคอยซื้อนั่น10 บาทก็ไทยบ้านนอกนั่น เจ้าซื้อที่หลังก็ซื้อถูกแท้
ต่อไปใส่อะไรครับ น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาร้าของอะไรนะนี่ของผู้พันอะไรนะ ของอันนี้นะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเค็ม
อันนี้ด้วยนะเสือ
อะไรอีก
ปลาร้า
มีปลาร้าแบบตอนนึง
ปลาร้า
มีทั้งปลาร้าน้ำปลาร้าต้มแล้วก็มาน้ำปลาร้าแบบตอนนะฮะ
อุ้ยเปิดแล้วหอมเลย
อันนี้ปลาร้า
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเค็ม
ข้ามปีนะคะ
นะต่อไปก็ผงนัวใส่หรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
ผงนัวใส่แล้วนะฮะ ใส่เพิ่มอีกหน่อยไหมเพราะแตงมันเยอะนะ
โอ้เดี๋ยว โอ้โหสีนี้เหมือนจะ
เค็ม
สงสัยจะเอาแตงเพิ่ม
เพิ่มแตง
ตำแตงมันเค็มไว แไม่เป็นไม่มีปัญหาแตงเรายังอยู่
ม่น มีแตงอีกเยอะนะฮะ
โอ้อะไรนั่น
หลังนั้นก็เอาเลย
ใส่มากอร่อยมาก
หลังที่ไปดูกับเจ้านะเอาไว้เลยบอกว่ามีจองแล้วเด้อ เดี๋ยวจะจัดยังไงจะจัด
เดี๋ยวมาชิมก่อนนะฮะ
คนโทรมาบอก
นี่ช้อนอยู่นี่ยาฮันนี่ ชิมก่อนชิมก่อนเผื่อมันพอดี ชิมเบิงชิมเบิงสักคำหนึ่งพอดีแล้วหรือยัง เค็มไหม
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
จาง
ถ้าจางก็เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งไม่ต้องน้ำปลาร้าแล้ว
ปลาร้า
มัน3ช้อนแล้ว
มันเยอะแล้วปลาร้าไม่เอาน้ำปลา
ตอนนี้ ไอ้ที่ไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่ามันหาหมดจือ
อ้าว
ไม่รู้มันอยู่ไหน
ก็สองแม่ค้านี่แหละที่ตำเมื่อกี้น่ะ
เขาไปเก็บข้างในครัวนู่น
พอแล้ว
ยวก
อะไรนะ
ใส่ถาดเลยทีนี้
จองเลยนะ
จองเลย
โอเค
บอกว่าจองเลย
โอเค
ใส่ถาดเลยนะครับตำนี้เสร็จแล้วนะฮะ
แม่ทำความสะอาดอะไรนู่นนี่นั่นก็ว่าไป
เดี๋ยวจัดการให้
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะคะแม่หวังสวยๆยิ้มมาหน่อยค่ะแม่หวังจบคลิปนี้หน่อย ขอบคุณนะคะแม่หวังสวยๆค่ะ
กินข้าวที่นี่นะคะ
อย่าลืมติดตาม
อยากชิมแล้วอยากชิมแล้ว
ด้วยนะคะ
อ่ะยก
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
หนักมาก
ซ้ำเขาขายเนี่ยร้านใหญ่ๆนะโคกใหญ่อันนี้นะ เอาอันโครงเหล็กมาตั้ง
ใช่
<laughs> วันนี้แม่ค้าน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไทยบ้านนอก กินด้วยกันไหมหรือว่าแยกวง
กินไม่ใช่ให้ผมต่างหาก
โอเค
อ้าวอย่านี่ทำไมไม่กด
เอา
ข้างบนน่ะน่ะ
โอ้ย
โอ้ย
มันน่าดูอยู่ไหม น่าอยู่
สต็อปตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วก็เป็นกระเบื้องเหมือนกันใช่ไหม
เอาถ่ายตรงนั้นก็ยังทันอยู่
ค่อยก็ลืม
อ่ะนี่อ่ะ
แต่ไม่ยังไม่
ไปยก
ไปยกไปกินไปกินไปกิน
อ่ะไทยบ้านนอกนี่ถ้วยเจ้า
ตัวใดนี่ของผมน่ะ
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวกินข้าวเด้อบัดนี้พี่น้อง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไกลผมเด้อเดี๋ยว
มา
ขอแป๊บนึงนะ
เอานั่ง
ขอแป๊บนึงขออนุญาตเด้อ เสือ
ครับผม
ขออนุญาตแป๊บนึงนะ
ครับผม
โอเค อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร
อันนี้นะฮะบรรยากาศนะฮะกินมื้อกลางวันกับวิวหลักล้านนะฮะ
มันถ่ายบ่ได้